สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้เรามาเจอกันเช่นเคยในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับครูชะนะคะ เราเดินทางมาถึงคลิปวิดีโอที่สี่กันแล้วนะคะ อ่ะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหา ครูมีภาพมาให้นักเรียนดูค่ะ นักเรียนเห็นตัวอย่างภาพเหล่านี้ในสไลด์ไหมคะ มีทั้งน้ำแข็ง ดินสอ เพชร หนังสือน้ำผลไม้แล้วก็ ที่เป็นกลมๆดำๆนี้ก็คือ ควันจากโรงงานใช่ไหมคะเดี๋ยวตัวมันเป็นควันจากโรงงานอ่ะให้ นักเรียนลองทายดูซิว่าวันนี้ครูจะ มาสอนเรื่องอะไรกับนักเรียนกับภาพเหล่านี้ ลองดูสิคะ น่าจะเป็นเรื่องอะไรดีนะ อ่ะ ใครตอบถูกบ้างคะก็คือเรื่องสถานะของสสารนั่นเองค่ะ ซึ่งสถานะของสสารที่อยู่ในโลกหรือว่าในธรรมชาติเนี่ยจะมีด้วยกันทั้งหมดสาม ประเภทนะคะก็คือหนึ่ง มีสถานะเป็นของแข็ง สอง สถานะของเหลวและสาม สถานะ แก๊สค่ะ เรามาดูคุณสมบัติของสสารแต่ละสถานะกันเลยค่ะ สถานะแรกก็คือของแข็งนะคะภาษาอังกฤษใช้คำว่า solid สะกดก็คือ S O L I D อ่านว่า solid นะคะแปลว่าของแข็งของแข็งในที่นี้มีลักษณะอย่างไร คุณสมบัติของของแข็งก็คือจะมีรูปร่างแน่นอนคำว่ารูปร่างแน่นอนในที่นี้ก็คือไม่สามารถที่จะเปลี่ยนรูปร่างสมมติว่าเราเอาของแข็งไปใส่ไปในภาชนะใดภาชนะหนึ่งของแข็งก็ยังคงรูปร่างของตัวมันเองไม่สามารถที่จะเปลี่ยนไปตามภาชนะที่เราใส่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือมีปริมาตรคงที่คำว่าปริมาตรคงที่ในที่นี้คืออะไรก็คือเป็นมวลหรือว่าเนื้อสารทั้งหมดนะคะ จะมีปริมาตรคงที่ และการจัดเรียงอนุภาคของของแข็งจะเห็นได้ว่าจะเรียงชิดติดกันแน่น ยกตัวอย่างนะคะถ้าเกิดว่าเป็นการจับมืออยู่ด้วยกันก็คือครูเอามือประกบสองข้าง ลักษณะอนุภาคของของแข็งเหมือนกับการที่เราเอามือประกบกันสองข้างแล้วกำมือไว้แน่นๆแบบนี้นะคะไม่สามารถที่จะ คลายมือออกได้นี่คือคุณสมบัติของของแข็ง และในชีวิตประจำวัน วัสดุชนิดใดบ้างที่เป็นของแข็ง ตัวอย่างที่ครูนำมาในสไลด์นี้ก็อย่างเช่น ก้อนหิน ช็อกโกแลตที่เป็นแท่งนะคะ เพชร แก้วน้ำ แล้วก็ช้อนไม้ แต่ในชีวิตจริงมีตัวอย่างของวัสดุที่มีสถานะเป็นของแข็งเยอะแยะมากมาย ครูขออนุญาตยกตัวอย่างที่เป็นอุปกรณ์การเรียนของเราดีกว่านะคะ อย่างเช่น ดินสอ หนังสือ สมุด หรือว่าไม้บรรทัด นักเรียนจำภาพเมื่อกี้ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาได้ไหมที่ครูเอาภาพมาให้ดู มีภาพดินสอกับหนังสือด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งจัดว่าเป็นสถานะของแข็งนะคะ ต่อมาคุณสมบัติของของเหลว ของเหลวภาษาอังกฤษใช้คำว่า liquid นะคะ L I Q U I D อ่านว่า liquid ของเหลว คุณสมบัติของของเหลวในที่นี้ รูปร่างจะไม่แน่นอนนะคะ รูปร่างไม่แน่นอนในที่นี้ก็คือ เมื่อเรานำของเหลวไปใส่ในภาชนะ ตัวของเหลวเนี่ยจะมีรูปร่างเปลี่ยนไปตามภาชนะที่เราใส่นะคะ ตัวอย่างในภาพ อ่า มันจะมีบีเกอร์ใช่ไหม พอใส่ไปในบีเกอร์ของเหลวก็จะมีรูปร่างคล้ายกับบีเกอร์ อ่า ภาพที่สองที่ครูชี้อยู่ตรงนี้ก็คือขวดรูปชมพู่หรือว่าฟลาสนั่นเองนะคะ ภาพที่สามขวดปรับปริมาตรนะคะ ภาพที่สี่ก็คือเป็นขวดแก้วขวดน้ำธรรมดาทั่วไป เห็นไหมว่ารูปร่างของน้ำหรือของเหลวที่เราใส่ลงไปจะมีรูปร่างไม่เหมือนกันเลย รูปร่างจะเป็นไปตามภาชนะที่บรรจุนะคะ แต่มีปริมาตรคงที่เหมือนกับของแข็งเมื่อกี้เลย ในกรณีของการจัดเรียงอนุภาค เมื่อตะกี้ของแข็ง ถ้าครูกำมือก็คือเป็นการกำมือกันอย่างแน่นๆ ถูกต้องไหมคะ ถ้ากรณีของของเหลว จากที่กำมือแน่นเนี่ย ให้คลายมือออกมานิดหนึ่ง แต่ว่าไม่ได้ว่าแยกออกจากกันนะ มีการจัดเรียงอนุภาค เอ่อ จำง่ายๆก็คือมีการจัดเรียงอนุภาคอยู่แบบหลวมๆนะคะ ลัก เอ่อ ขออภัยค่ะ ตัวอย่างของของเหลวก็อย่างเช่นพวกน้ำดื่ม นม น้ำผลไม้ หรือว่าน้ำมันนะคะ และสุดท้ายคุณสมบัติของแก๊ส ภาษาอังกฤษก็จะทับศัพท์ไปเลย แก๊สนะคะ G A S แก๊ส ในคุณสมบัติของแก๊สเนี่ยจะมีรูปร่างไม่แน่นอน รูปร่างไม่แน่นอนเหมือนกับคุณสมบัติของของเหลวที่ผ่านมาเมื่อกี้เลย รูปร่างจะเป็นไปตามภาชนะที่บรรจุเหมือนกัน และปริมาตรก็ไม่คงที่ด้วยนะคะ กรณีของแก๊สเนี่ยจะแตกต่างจากของแข็งและก็ของเหลวตรงที่ว่า มีรูปร่างและปริมาตรที่ไม่คงที่เลยนะคะ การจัดเรียงอนุภาคก็ ทวนอีกครั้งหนึ่งเมื่อกี้ของแข็งครูกำมือแน่นแบบนี้ใช่ไหมคะ กรณีของของเหลวก็คือคลายมือออกมาแบบนี้ ถ้าเป็น อนุภาคของแก๊สก็คือจะ ห่างกันมากแล้วก็ฟุ้งกระจายก็คือต่างคนต่างอยู่แบบนี้ได้เลยนะคะ อนุภาคฟุ้งกระจายแล้วก็มีน้ำหนักเบาด้วย ตัวอย่างของแก๊สก็อย่างเช่น หนึ่ง แก๊สออกซิเจนที่เราใช้ในการหายใจ แก๊สคาร์บอน ที่ ก็คือแก๊สตดของเราใช่ไหมคะ แก๊สคาร์บอน แก๊สมีเทน แก๊สต่างๆที่เกิดจากการเผาไหม้ หรือแก๊ส ฮีเลียมที่อยู่ในลูกโป่ง นะคะ ทบทวนอีกครั้งหนึ่งก่อนที่จะไปดูตัวอย่างแบบฝึกที่ครูให้ สสารในสิ่งแวดล้อมหรือว่าในโลกของเราทั้งหมดเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสามสถานะนะคะหนึ่งก็คือสถานะของแข็ง สอง สถานะของเหลว และสามสถานะ แก๊สนะคะ ในกรณีของสถานะของแข็งก็คือมีรูปร่างและปริมาตรที่คงที่ การจัดเรียงอนุภาคก็ ยึดแน่นติดกัน สอง คุณสมบัติของของเหลวใช่ไหมคะ มีรูปร่างไม่คงที่แต่ปริมาตรคงที่นะคะ การจัดเรียงอนุภาคก็คือ อยู่ กันแบบหลวมๆ ต่อไป คุณสมบัติสุดท้ายแก๊ส รูปร่างและปริมาตรจะไม่คงที่เลย และการจัดเรียงอนุภาคก็คือจะฟุ้งกระจายนั่นเองนะคะะทีนี้เพื่อเป็นการทบทวน ครูให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันคิด ไปพร้อมกับครูเลยนะคะ ตัวอย่าง วัสดุที่ครูนำมา อันแรกก็คือเป็นยางลบ เป็นอุปกรณ์การเรียนที่เราพบเจออยู่ทุกๆวันใช่ไหมคะ ยางลบในที่นี้มีสถานะเป็นอะไรคะนักเรียน และมีการจัดเรียงอนุภาคอย่างไรบ้าง ยางลบในที่นี้จะมีสถานะเป็น ของแข็งใช่ไหมคะ ถ้าพูดถึงของแข็งการจัดเรียงอนุภาคก็จะอยู่ชิดติดกัน ต่อมา น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งมีสถานะเป็น ของเหลวใช่ไหมคะ การจัดเรียงอนุภาคก็จะอยู่ห่างกันเล็กน้อยหรืออยู่ห่างกันแบบหลวมๆ และ กรณีนี้ไอน้ำ ไอน้ำในที่นี้ก็คือได้น้ำได้รับความร้อนแล้วเกิดการระเหยกลายเป็นไอนะคะ ถ้าพูดถึงไอน้ำจะมี สถานะที่ไม่ได้เหมือนกับน้ำนะคะ ก็คือจะมีสถานะเป็น แก๊สนั่นเอง การจัดเรียงอนุภาคก็จะฟุ้งกระจายนะคะ ต่อมา น้ำตาลค่ะ น้ำตาลในที่นี้มีสถานะเป็นของแข็งนะคะ การจัดเรียงอนุภาคก็จะอยู่แน่นชิดติด กันนั่นเอง อ่ะ พอจะได้ไหมคะ เนื้อหาความรู้ในเรื่องของสถานะของสสาร ซึ่งมีด้วยกันสามสถานะใช่ไหม ของแข็งของเหลว แล้วก็แก๊ส เพื่อเป็นการทบทวนความรู้เช่นเคยเหมือนกับทุกๆคลิป ครูก็จะมีแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนทำเหมือนเดิมเลยค่ะ ในแบบฝึกหัดเนี่ยให้นักเรียนโยงเส้นไปยังรูปภาพที่มีลักษณะตรงกับข้อความที่กำหนดให้ มันจะมีอยู่สองข้อความถูกต้องไหมคะ ข้อความแรกเป็นของแข็งก็คือ วัสดุใดที่มีสถานะเป็นของแข็งก็คือให้นักเรียนโยงเส้น ไปหาได้เลย แล้วก็อีกข้อความหนึ่งผิวหน้าของสารจะรักษาระดับตามแนวราบ ตามแนวราบก็คือแนวนอนแบบนี้นะคะ โดยส่วนมากสารในที่นี้ก็คือจะมีสถานะครูเฉลยให้เลยว่ามีสถานะเป็นของเหลวนะคะ นักเรียนลองไปทำดูกันก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่เข้าใจก็คือสามารถเปิดย้อนไปในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ได้เลยนะคะ หรือถ้าไม่เข้าใจยังไงก็คือ ให้ผู้ปกครองเนี่ย โทรมาหาครูได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ เก้า สี่ ห้า สาม เจ็ด แปด นะคะ ครูแจกเบอร์ทุกครั้งเลย นะคะ หวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้ในเรื่องของสถานะของสสารไปพอสมควรนะคะ นอกเหนือจากการดูคลิปวิดีโอเนี่ยขอให้นักเรียนอ่านทบทวนในหนังสือ อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ครูขอสอนเรื่องสถานะของสสารไว้เพียงแค่นี้ แล้ว เจอกันตอนเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอลาไปก่อนสมัยศึกษา สวัสดีค่ะ